กราบสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมจินตนา จันศรี รหัสพระอริยะ 6604484 เข้ามาฝึกและปฏิบัติกลุ่มท่านอาจารย์ดร.โรจน์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีคุณพ่อสมบูรณ์จันศรีเป็นผู้แนะนำเข้ากลุ่มค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาปฏิบัตินี้ครอบครัวของหนูโดยมีคุณพ่อเป็นผู้ปฏิบัติในกลุ่มนี้ก่อนได้สอนให้หนูรู้จักองค์หลวงปู่ฤๅษีลิงดำและสมเด็จองค์ปฐมก่อนที่หนูจะได้เป็นพระโสดาบันวิธีฝึกปฏิบัติของหนูที่ทำตามครูฝึกทุกท่าน และคุณพ่อแนะนำทำคือตื่นเช้ากราบพระ ให้บำเพ็ญทานด้วยการใส่บาตรพระและรักษาศีลจากผ้าพระ พระองค์ ปฐมแก้วตลอดทั้งวันอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งค่ะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่บุญให้ดวงจิตทั้งปวงด้วยค่ะ ปฏิบัติจนถึงวัน ที่ได้ ประกาศเป็นพระโสดาบันในวันที่ 14 เมษายน 2566 และจับภาพอย่างต่อเนื่องและรักษาศีล เจริญภาวนาอย่างต่อเนื่อง และสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำและนอนบนวิมานจนถึง วันที่ได้รับประกาศวันที่ 18 เมษายน 2566 เป็นพระสกิทาคามีมรรคขอบคุณค่ะ